แล้วก็เรามัดหมี่นะคะมันจะมีแล้วก็ เชิงวัตถุเป็นแบบนี้นะคะเขาเรียกว่า ยืงอายกยืงเป็นวัตีนนะคะ เชิงที่เป็นผ้ายกนะคะของเรานะคะยกได้พุ่งขึ้น เอ้ยยกยกได้ยืนเป็นหลักนะคะสำหรับตัวนี้นะคะลายมีขอลายโบราณเนี่ย ต่างๆจะเป็นขอเป็นนาคเป็นหมี่รวมกันทั้งหมดเป็นกาบนะคะใช่หมดละค่ะ ค่ะแบบนี้แหละค่ะลายเนี่ยนะคะจะเป็นลายธรรมชาติของเราทั้งหมดเลยค่ะลายดั้งเดิมหลักๆก็จะเป็นขอ เนี่ย มีขอ ขอเกี่ยวกันน้อย นะภาษาไทยก็ขอเนี่ยก็คือนาคนะเป็นหลักนะคะแล้วก็ลายหมี่นะคะที่เป็นมัดหมี่นะคะ ผ้าสบายก็จะมีค่ะ ค่ะมีอันนี้ก็จะเป็นลายกาบแล้วก็นี่หง แล้วก็มี มีนาคด้วยค่ะผสมกันและนี่ก็คือลายเอ่อ เอ่อรวมกันจะเป็นลายคล้ายๆลายหมี่ลายขิดอะนะคะ แล้วก็ ก็อันนี้จะประยุกต์เอ่อนี้ถ้าเป็นลายช้างเมื่อก่อนมันจะมีช้าง ช้างทรงเครื่องม้าทรงเครื่องมันจะใหญ่กว่านี้นะคะคือภูมิปัญญาเรา ตอนนี้นะทำได้อยู่แต่ว่า ต้องหาต้องมันมันเสียเวลานะคะเขาเลยไม่นิยมทำกันนอกจากมีการสั่งทำเขาจะทำลายโบราณ นะมันจะสวยงามมากนะคะที่ที่เราเสนอใน ในงานวิจัยนะนะคะสวยสวยกว่านี้อีกนะคะอันนี้เป็นลายประยุกต์ผสมรวมกันแล้วนะคะแล้วก็จะมีหงส์ทรงเครื่องนาคทรงเครื่อง นะคะ